Je ne veux pas des bijoux de chez Chanel. Je ne veux pas donner-moi une limousine. Je ferai pa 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 la.
ปาปา ลาปา ปาปาปา
Gösterişli cümleler bir savunma. Ellerinde bir yalan hiç avunma. Şimdi çalsın işte çan ve davullar pa param pa pa param.
ผ่อนคลายก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะครับทุกคน
Para para
リラックス
para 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 tira para.
してから授業 を
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur.
始 めます。
Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Mais je veux crever la main sur la queue. Bu his huzur ki bil artık özgürüm ben. Ve şahit ol, yok endişem. Bir aşk biter, perde iner.
เดี๋ยววันหลังเซนเซจะเอาแบบเพลงญี่ปุ่นเนาะที่ไว้สำหรับฝึกโดยตรงนะครับ มา <coughs> สอนนะ ก็เอา สำหรับวันนี้นะครับก็เคียวนะคันจิวะยามะมิซึคาวะฮิโตยุคันจิโอเบงเคียว <laughs> ชิมาโชนะครับ เราจะมาเรียนคันจิตัวคำว่ายามะนะมิซึคาวะและฮินะ อันนี้เริ่มเข้า รูปของภาษาญี่ปุ่นแล้วดีใจแทนทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าพื้นฐานมันได้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะแป๊บเดียว เนาะ อย่างอันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยปุ๊บ ยามะ ยามะ ยามะนี่แปลว่าภูเขานะครับ ทุกคนดูรูปนะครับยามะนี่แปลว่าภูเขาเนาะยามะตัว คันจิเขียนอย่างนี้นะครับยามะ ถัดมา น้ำนะครับมีซึ มีซึมีเทนเทนด้วยนะครับมีซึอาจจะออกข้อสอบนะครับมีซึมีซึ ถัดมาก็เป็นข้าวะนะครับข้าวะตัวภาษาจีนเนี่ยมันจะมี ลักษณะการเขียนเนี่ย แล้วก็ลักษณะการเขียนนะทุกคน เหมือนกับ ธรรมชาตินะครับอย่างเช่นแม่น้ำเนี่ยเวลาไหลมาจากภูเขาใช่ไหม แม่น้ำก็จะไหลอย่างเงี้ยไง ไหลไหลไหลเขาก็เลย ปรับตัวอักษรให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับหรือว่าตัวภูเขาเองเนี่ย นี่คือตัวลักษณะภูเขาใช่ไหมครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยมทรงคว่ำ ก็แผงตัวอักษรมาเป็น แบบนี้นะครับหรือคำว่าฮิไฟไฟก็ลุกโชนเนาะ ไฟเนี่ยลุกโชน ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เนาะ เป็นอักษรที่มีเอกลักษณ์มากนะครับตัวคันจินะครับก็คือตัวอักษรจีนนะครับ ในคำสั่งเนาะ เขาบอกว่า箱の中にひらがなで漢字を読み方を書いてくださいนะครับให้เขียน ตัวฮิราคานะนะครับลงในช่องว่างนะครับ อันนี้อ่านว่ายามะ ยามะนะครับตัวเดียวเนี่ยอ่านว่า ยามะ ยามะ แม่น้ำอันนี้อ่านว่า อะไรครับอ่านว่าอะไรใครยังไม่ได้ <laughs> ตัวอักษรเนาะอ่านว่าข้าวะ ข้าวะนะ เรียนธาตุทั้งสี่นะครับ อันนี้อ่านว่าฮิ ไฟนะครับฮิไฟแล้วก็อีกอันนึงมิซึ เซนเซว่าคำนี้ออกสอบนะมิซึ ตัวไหนที่มีเทนเทนน่ะ บรรดาครูอาจารย์เขาจะชอบออกสอบเพราะว่าบางทีเขาคิดว่านักเรียนอาจจะหลงลืมเขียนอย่างนี้ไง แต่จริงๆคือต้องเขียนอย่างนี้นะมิซึมิซึเวลาออกเสียงน่ะนักเรียนก็จะได้จำเสียงตัวเองได้ด้วยเนาะพยายามออกเสียงให้ถูกเวลาออกเสียงมิซึมิซึโอ เสียงของเราเนี่ยมันมีเสียงขุ่นตัวข้างท้ายนะมันไม่ใช่มิซึมิซึไม่ใช่อันนี้คือมิซึมิซึอย่างนี้นะครับเราจะได้เขียนตามที่เราออกเสียงไง นะครับเขียนตามที่เราออกเสียงอ่ะมาเซนเซมาสอนวิธีการเขียนคำว่า ยามะนะยามะภูเขา ยามะเขียนตรงกลางก่อน บนลงล่างนะครับ ซ้ายไปขวา ล่างเท่ากับมี3ขีดนะครับ บนลงล่างซ้ายไปขวา3ขีด บนลงล่าง ซ้ายไปขวา3ขีดแรกๆเนี่ยถ้าเรายังไม่ คล่องหรือไม่คุ้นชินเนี่ย เราเขียนช้าๆไปก่อนนะครับ เนาะ ยามะ ไหลเกินมานิดนึงอย่างเงี้ยนะครับพอสวยงามยามะ ข้าวะ ข้าวะ3ขีดเหมือนกันอันนี้สะบัดลงปุ๊บคาวะเส้นหยุด เส้นหยุด นะเหมือน3เส้นแต่เป็นแนวตั้งนะครับ คาวะ แม่น้ำนะครับ เดี๋ยวตอนอ่านภาษาญี่ปุ่นนะบอกเลยทุกคนมันมากเพราะว่าถ้าเราอ่านตัวคันจิได้นะ มันจะเหมือนว่าความหมายมันอะเข้าหัวเราไปเลยอะคาวะนะครับคาวะ อ่านได้เร็วมากเหมือนอักษรมันเป็นอักษรภาพด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่ตัวอักษรนะครับมันเป็นอักษรภาพอะ มันจะเห็นภาพชัดเจนบางอย่างนะ เซนเซก็ยังไม่รู้ความหมายนะแต่พอคันจิดูปุ๊บเนี่ยเรียนไปเรื่อยๆเอ้าเดาความหมายได้เลยว่ามันหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฮิ แปลว่าไฟนะครับฮิ เนาะทุกคน อย่าลืมมาสมุดขึ้นมานะครับคัดตามไปได้เลยคัดตามไปได้เลยนะครับฮิ เมื่อมีไฟก็ต้องมีน้ำมีสื่อ ปุ๊บตวัดขึ้นนะ ตวัดลง นะ ตัวน้ำนี่สวยนะครับตวัดขึ้น ไอ้พวกตวัดเนี่ยมันมาจากการเขียนภูกันนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ มีปากกาอะไรเงี้ยนะครับ เกิดจากการเขียนภูกันทั้งนั้นนะครับมิซึ มิซึแปลว่ามิซึโอโนมุ ดื่มน้ำนะครับมิซึ มิซึโอเคได้ไหมสี่ตัวนี้ ไม่ยากนะไม่ยาก อยากให้ทุกคนคล่องๆนะครับก่อนที่จะไปอะไรเยอะกว่านั้นเนาะเอาพื้นฐานก่อนนะครับ ทุกคนลองดูนะเขาบอกฮาโกโนนากะนิฮิรากานะเดคันจิโนะโยมิกะตะโอไคเตกุดาไซ อันแรกคือ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ แม่น้ำแม่น้ำเรียกว่าคาวะ คาวะนะคาวะคาวะโน นากะ นี้นะครับนี้บอกสถานที่นะครับในแม่น้ำ ซากานากะ กะเป็นคำช่วยอิมัสแปลว่ามีปลาในแม่น้ำมีปลาเดี๋ยวเซนเซพิมพ์ให้ดูนะ ญี่ปุ่นจริงๆเขาจะเขียนตัวคันจิ ไปกับคาตาคานะเลย เซนเซพิมพ์ให้ดูนะจริงๆเวลาคนญี่ปุ่นเขียนแบบนี้ หรือเวลาเราเห็นหนังสือเนี่ยคือเป็นแบบนี้นะครับคาวะ เห็นไหมมันจะสั้นลง มันจะสั้นลงอย่างเงี้ยนะครับคาวะโนนากะนิซาคานากะ ซาคานากะอาริมัสอย่างเงี้ยครับซาคานากะ อาริมัสอันนี้เป็นคันจิคำว่าปลานะครับคำว่าปลาเนาะเดี๋ยวได้เรียนนะครับอันนี้เป็นคันจิคำว่าปลาสั้นไหม เวลาเราอ่านเราก็ต้องจำเสียงตัวคันจินี้ก็ได้อ่านว่าคาวะโนนากะนิซาคานะงะอิมัสอย่างเงี้ยนะครับถัดมาประโยคที่2นะครับอ่านพร้อมกันนะซากานะโออันนี้อ่านว่าอะไรฮินะครับฮิ แปลว่าไฟเดะ ตัวช่วยบอกวิธีการเดะยาคิมัส ยาคิมัสแปลว่าย่างนะครับ ย่าง ต่อให้เซนเซไม่บอกให้ทุกคนลองฝึกดูจากรูปภาพแล้วก็เดาความหมายนะเนี่ยเห็นไหมย่างไฟด้วย ปลานะครับย่างไฟด้วยปลาออกเสียงพร้อมกันอีกรอบนึงนะ ซากานะ โอ ฮิเด ยากิมัสแปลว่าย่างปลาด้วยไฟนะย่างปลาด้วยไฟ เวลาตัวพิมพ์ญี่ปุ่นก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ ซาคานะ โอ ฮิ ฮิเด นี่ เขียนแบบเต็มเลยนะครับซากานะโอฮิเดยากิมัส ซาคานะคือ ปลานะครับฮิเด ยากิมัสนะครับเดี๋ยวคันจิตัวนี้ได้เรียนนะอ่านว่ายากิมัสยากิมัสแปลว่าย่างปลาด้วย ไฟนะครับแล้วก็ถัดมาตัวนี้อ่านว่าอะไรมิสึ นะมิสึโอ โนมิมัสดื่มน้ำนะครับมิสึโอ โนมิมัส ที่อันยกตัวอย่างเนี่ยใครจำได้ก็จำไปนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องจำก็ได้เพราะเดี๋ยวเซนเซสอนเนาะใครที่เป็นแบบมือใหม่หรือคนใหม่ไม่ต้องซีเรียสนะเรียนตามบทเรียนไปก่อนแต่ว่าอันเนี้ย เดี๋ยวมันจะ advance ไปนะครับเดี๋ยวมันจะ advance ไปเซนเซแค่ยกตัวอย่างให้นะอัน advance โนมิมัสแปลว่าดื่มนะครับโนมิมัส โนมิมัสแปลว่าดื่มยอดเยี่ยมไหมทุกคนยอดเยี่ยมชุดชุดชุดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะโอ๊ยลืมยามะมาถัดมายามะนะครับยามะ โนอุเอะ ยามะภูเขาโน อุเอะ อุเอะ ต่อไปเซนเซจะไม่บอกแล้วนะนิ ซารุงะอิมัสนะครับนิซารุงะอิมัส พิมพ์ให้สำหรับคนบ้าเรียน <laughs> นะ ยามะโน อุเอะนิ ซารุ งะอิมัส นี่ ประโยคเต็มๆนะแบบผู้ใหญ่อ่านเลยยามะโนะอุเอะนิซารุงะอิมัสนะครับอันนี้ตัวลิงเขียนแบบนี้นะครับลิง เนาะเดี๋ยวยากไปไม่เป็นไรนะครับทุกคน เนาะ จงเขียนตัวอักษรคันจิลงใน อันนี้ยามะทุกคนจำยามะได้ไหม ตรงกลางก่อน ตรงกลางก่อนนะ มี3ขีดตืดจำได้นะ ยามะฝึกไปพร้อมกันนะใครไม่ได้รู้ตัว ยามะ ถัดมาโลโซกุโนะฮิ แสงเทียน โลโซกุ เทียนนะครับเทียนโลโซกุโนะฮิแสงเทียน น้ำของแม่น้ำคาวะจำได้ไหม คาวะ3เส้นคาวะ โนมิสึ มิสึ นะ มิสึนะช้าๆไปก่อนนะครับคาวะโนมิสึ น้ำของแม่น้ำ นะครับน้ำของแม่น้ำ อันนี้เขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วเลือกตัวคันจิที่เหมาะสมกับประโยคมาเติมนะครับเซนเซอ่านให้ฟังนะเอโอมิเตะดูภาพ บุงนิ อาอุคันจิโอให้ดูคันจิที่เข้ากับประโยคชิตาโนคาโกะกะระ ชิตาโนคาโกะก็คือ วงเล็บด้านล่างนะครับเอรังเดะให้เลือกไคเตกุดาไซ เซนเซ โชว์สกิลก่อนนะเอโอมิเตบุงนิอาอุคันจิโอ นะชิตาโนฮาโกะการะเอรังเดไคเตกุดาไซนะครับ ก็คือ <coughs> เลือกตัวคันจิมานะ เรามาดูเขาบอกว่าคิโนอุเอะ คินี่แปลว่าต้นไม้เนาะโนอุเอะคือบนต้นไม้นี้บอกสถานที่นะครับซารุงาอิมัสมีลิงอยู่บนต้นไม้นะฮะแต่ถัดมาน้องหมาอยู่ใต้ ต้นไม้ใต้คือตัวไหน ใต้ตัวตรงไหน ใต้คือตัว นี้ชิตะเราก็ขีดค่านะครับ เส้นมาแล้วอันที่อยู่ข้างใต้เส้นหลักชิตะนี้อินุกะอิมัส คิโนชิตะนี้อินุกะอิมัสนะครับ ถัดมาคำว่าคาวะ ปลาอยู่ ในแม่น้ำถูกต้องไหม คาวะก็มา3เส้นตวัดตรงกลาง นี้นะครับคาวะ คาวะนะ คาวะโนนากานิซากานากะอิมัสนะครับพูดตามไปด้วยนะครับถัดมาฮิ ฮิเดะซากานาโอยากิมัสย่างปลา เราก็ใส่คำว่าฮิ นะฮะดินน้ำลมไฟ ฮิโอขาดธาตุดินไปเนาะ จงโยงคันจิจับคู่เส้นคันจิ ก็คือโยงคันจิให้ตรงนั่นเองเนาะ อย่างคำแรกทุกคนโยงก่อนนะให้ทำกันบ้างให้ทำก่อนเซนเซดีกว่า เซนเซจะนับ1ถึง10เอาเลยนะเริ่ม1 2 3เริ่มได้เลย ก่อนที่จะขยายนะห้ามโกงกัน <laughs> ห้ามโกงกัน <coughs> ติ๊กตอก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 มา อย่างตัวแรกครับว่าอ่านว่าอะไรครับอ่านได้ก็โยงได้ยามะแปลว่าภูเขายามะ ตัวที่สองคือนากะ ตรงกลางหรือข้างใน ตัวที่สามคือคาวะแม่น้ำนะครับแม่น้ำ ตัวที่สี่คือ อูเอะ นะครับตัวที่ห้าคือโรคุ นะครับทวนคันจิที่ตัวเองเรียนมานะ อันที่สองชิตะ ไปไหนไปไหนชิตะ ข้างใต้ ฮิ แปลว่าไฟ มิซึ น้ำนะครับ ฮาจิ คิว เห็นไหม9ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะ งั้นก็ จบคันจิประมาณเท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามอะไรก็พิมพ์ลงมาแล้วเดี๋ยวคันจิตัวต่อไปนะเกี่ยวกับ ไม้ต้นไม้แล้วนะครับไปละ บ๊ายบายโชคดีเป็นซัง